สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สีชมพูว่าได้บ่พ่อ
พ่อพ่อพ่อทุกหน่อย
มันไก่
เอาไปไปเลยไปลองดู
ไม่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนู้นเข้าฝาเลย
ป้านั่นเห็นวะเอาอีก
เอาสองสองเก้า
เอาบานมันเบิดบานเบิด
เอา
ปลาออกมาที่ล่ะ
เอา
ปลามันสูง
ไม่ยุ่ยเออ เออ แม่ท่านท่านบนแม่ โอ้
โอ้ย
โอ้
ลาก
เอามาไปแกเบิ่งมาถ้าไปไปไปเบิ่ง
พ่อขอนี่คือเฮ้ยแม่ไปเอาอีกไม่มีวะ
เนาะอันนั้นเนี่ย
มาต่อให้เรา
เป็นอะไรก็น่าจะเอาเอาจากสองตัว
อาจารย์
เนาะ
เอาอีกก็นะ
มาสามดอกมันแตกไงเนาะ
ดูก็ต้นจะไปค่ะ
บ่อีพอ
ตัวโป้งน้อยไงนะ
แต่อย่าไปไกลมาพี่
พอเอาเลย
ละ
พอเอาเลยมวนไม่ได้เรียน
เอาอีพอสู่เขา โอ้ดอกแรก
แม่
จับจับกลาง
ลูกแรกนั้น
มันเข้ากัน
มันเล่นโหดนะ
รับตายอยู่
ฮะ
เนี่ยร้านนั้นด้วยได้หลายตัว
เอากลับมาร้านเดิม
ทุกดอกเนี่ย
สามพอ
โอ้ทุกดอกเจ้าได้ไหม
เนี่ย เนี่ย
เจ้าได้ตัว
โอทยาน
หนึ่งดอกที่สิบ
หกสิบอะไรหรอเอาห้าสิบอะไรค่ะเอาสามสิบ
มา
เด้อแล้วใจเด้อ
เลิศเห็นบอลแล้วใจ
พ่อลูกขอตัวหนึ่ง
สามดอก
มันก็ดอกไงมันมันดอกมันดอก
สามดอกยี่
เอา
เด้งไง มันดอกคนละแบบ
รู้ทันที่พ่อไปทัน
สื่อใหม่ๆเลยนี่ลงจากรถมาใหม่ๆเลยถูกต้อง
อันนี้ป้าใช้กันเลยปะคะ
หอยเอาสามชุด
ป้าเธอก็ได้มาเลย
แผงได้ก็ได้ลูก เอาหนูจะเอาแผงนั่นกับพี่กับป่าแผงนั่น
เอาเด็กออก แผงเดียว
มันมีอยู่ที่แผงมากแผงไหน
ลายจะไปป่าพุ่นเด้บ่ได้เด้น่ะ
เออแผงนี้ก็ได้เลย
ได้ปะเนาะอีก
โบราณนี่แผง
ได้แล้วไปได้ไปแล้วตัวหนึงอีกตัวหนึงได้เนาะอีพ่อบอกปากก่อนหมูเอาเอาก็ปากโอ้หลุยอีกแล้วอีพ่อน่ะ
ถ้ามันถือมันก็แตกอยู่ มันบ่ถือซื้อๆเอาหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเพลงจะโชว์ฝีมือ
เอาความ
เอาช่องไหมช่องไหม
เอาเพิ่นเดียวซ่องนี่
ต้องนี้นะ
แมนเอามาใส่เพิ่น
เอาช่องเดิมช่องเก่าขึ้นมา
ต้องหมาน
ส่องมา
เอาอันที่สามหมดนี่สามไม่ใช่เห็นบ่
แมน ตามบันไดเลย
แปด
สามอันได้เลย เออ
นั่นเห็นปะ
สอง
มันถือเห็นถือเห็นถือใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
เขาได้เมื่อกี้เลยนี่ เอ อ
เอออีกรอบนึง
อีกดอกเดียว ใจเย็นๆอย่าป่าถึงของเขาเด้
เอาช่องไม่ลูก เอาข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
เออข้างบนก็ได้
แมนบนล่าง
กดดันกดดัน
อาจจะถ่ายเขาดันเออ
เพิ่นบอกว่าเราเพ่งกับมวนป่าปนกับแม่นเท่าสั้น
เออ
อ้าเอาไม่ยุ่ยมาดิ
มันนี่ล่ะ
โอ้ย
หน้า หน้าขาดดอกเดียว
ต้องจับ
พลาดพุละดวง
เออ
เอาไม้เฮ้า
ไปเงือดไหล ค่ะเขาในรอบนี้ได้ยังสิคุ้มเด้อตุ๊กตานั่นอีกรอบนี้
หาจิ๊บอีกเลยวะค่ะ
นั่น
อุ้ยใครมาเนี่ย
นี่เราเลิศเราเลิศเพราะขาดเลย
วินเนอร์เหรอ วินเนอร์มาแล้วมาเองไหมเนี่ย
เขาตรงนี้เขาตรงนี้อ่ะ ท้องหลังอ่ะ
อาจารย์
อุ้ยเขาใจแต่
งานนะคะ
ไปเลย
วันนี้นะคะ ที่เดชอุดมพลาซ่านะคะ
เอาเลยสามอัน
เอาเลยเราบอก เอา
ไปบ่ายแล้วไง
ห้าสิบ
หาสีบ
คนละสามบ่
แมน
พอได้อยู่บ่
อีพ่อเขา
เอาใส่ให้หนูอีกแน่นี่
ตลอดตาได้
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ